เย้ คลิปค่ะ ไม่ใช่ภาพนิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะคะ สเนลโก นะคะ ก็เป็นครีมหอยทองคำผสม ทองคำบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นครีมหอยทากผสมทองคำบริสุทธิ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเคลมว่าเมือกหอยทากนะคะนำเข้าจากเกาหลีจริงๆนะ มีใบ cer ในการนำเข้านะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าทำอะไรกันได้บ้างนะคะ ครีมตัวนี้ก็จะเป็น whitening นะคะ ก็คือช่วยทำให้ผิวขาวขึ้น brightening ก็คือทำให้ผิวใสขึ้นนะคะ anti acne ก็คือช่วยลดสิวนะคะ แล้วก็มี snail นะคะ ก็คือแบบว่ามีเมือกของหอยทากนั่นแหละนะเขาเขียนสั้นๆ แล้วก็มี gold นะคะ ก็คือใส่ทองคำนะคะ ผงทองคำบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็จะมี ฤทธิ์ในการ anti aging นะคะ ก็คือบรรเทาอาการแก่ชะลอความชรานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ repairing ก็คือซ่อมแซมเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ restoring ก็คือช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ถ้าผิวพรรณเราดีขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นเนี่ย ก็ริ้วรอยก็จะมาเยือนช้าลงนะ ข้างกล่องก็จะเขียนว่า Snail Gold Cream ครีมหอยทากต่อต้านและชะลอริ้วรอยบนใบหน้านะคะ ด้วยสารสกัดคุณภาพสูงจาก snail mucus นะคะ ก็คือเมือกของหอยทากนะคะ ผสม alpha arbutin ลดปัญหาสิว ผิวหน้ามัน หมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยดำ รอยแดง สีผิวไม่สม่ำเสมอ ริ้วรอย และรอยแผลเป็นบนใบหน้านะคะ พร้อมช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อและโครงสร้างผิวให้แข็งแรงขึ้นนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ใช้บำรุงผิวหน้าเป็นประจำเช้าและก่อนนอนนะคะ ก็ถ้าสนใจเนี่ยก็เป็นของบริษัทบอนนี่แบนนะคะ ก็จะมีเลขที่รับแจ้งนะคะ ก็คือมีอย.แล้วนะคะ แล้วก็มีวันเดือนปีที่ผลิตนะ ระบุไว้ใต้กล่อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวผลิตภัณฑ์หน้าตาเป็นยังไง แกะกันเลย ก็ในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวกันกระแทกนะคะ สเนลโกมา จึ๊บ นี้นะคะ โชว์ นี่ เหมือนถ่ายรูปเลยไม่ใช่ อันนี้นะคะก็จะเป็นขวดนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสกรีนบนขวดเลยนะคะ แต่ขวดนี่หน้าตาแบบนี้ใช้ยังไงเนาะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ วิธีใช้นะคะ ก็เปิดฝาออกมา เปิดฝาออกมาเสร็จปุ๊บ กดค่ะ จึบ กด ครีมไหล นี่ กด โฟกัสเห็นไหม นี่กดนะคะ กดแล้วปาดค่ะ กดแล้วปาดนะคะ กดแล้วปาดแล้วก็ทาบนผิวได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเช่นนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เห็นใช่ไหม กดแล้วปาดนะคะ ตัวเนื้อครีม เอา ตายละบังกล้อง มองเห็นไหม ตัวเนื้อครีมเนี่ย ตัวเนื้อครีมนะคะก็จะเป็นสีนะคะ สีขาวครีมนะสีขาวครีม มีประกายทอง นิดหน่อยนะคะแล้วก็นี่นะคะพอทาไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะทาบนผิว นะอุ๊ยแอบยืดนี่มีแอบยืดยืด ยืดยืดเมือกหอยทากจริงๆยืดนะคะมีหนืดนะ แอบหนืดนะคะทา ถ้าสมมุติว่าทานะ ทาแบบว่ามันๆเลยเนี่ย มันมากหมายความว่า คือเนื้อของครีมเนี่ยมันจะนุ่มลื่นนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าวนเล่นเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นฟองนะแต่ก็คือไม่ต้องวนเล่นก็ได้นะเดี๋ยวครีมจะหายหมดนะคะก็คือทาแล้วก็ให้มันแบบว่าเคลือบอยู่บนผิวเรานะคะ หอมนะคะหอมอ่อนๆหอมมากหอมอ่อนๆนะคะหอมมากหอมมาก นะ ตัวนี้นะคะก็มาดูนะคะก็มีสารสกัดคุณภาพสูงจากเมือกหอยทากนะคะแล้วก็มีอัลฟาอาบูตินแล้วก็ผงทองคำนะคะ เป็นส่วนผสมหลักนะคะก็จะช่วยต่อต้านและชะลอริ้วรอยบนใบหน้าลดปัญหาสิวความหมองคล้ำจุดด่างดำตามที่พูดไปตอนแรกนะคะแล้วก็ช่วยปกป้องเนื้อเยื่อบนผิวหน้าจากการถูกทำลายจากมลภาวะนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับผิวบางมากๆนะคะเขาจะมีใส่สารที่แบบว่าทำให้ ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผิวบอบบางหรือว่าผิวมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะก็โอกาสแพ้ที่น้อยนะคะต่อมานะคะ เรามาดูดีกว่าว่าส่วนผสมอะไรที่มันช่วยนะคะที่ช่วยทำให้ผิวของเราดีขึ้นนะคะอย่างเช่นอัลฟาอาบูตินนะคะตัวอัลฟาอาบูตินที่ผสมอยู่ใน Snail Gold Cream เนี่ยสามารถหยุดกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานินที่เซลล์ผิวได้นะคะก็คือมันไม่ได้ลอกผิวนะแต่ว่ามันจะทำให้เมลานินของผิวเราเนี่ย ลดการทำงานลงแล้วก็จะขาวขึ้นนะคะต่อมาเนี่ยมีโซเดียมเอตตานะคะโซเดียมเอตตาเนี่ยช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอใครที่ผิวด่างดำนะคะแล้วก็ต้องการปรับสีผิวให้สม่ำเสมอนะคะพร้อมบำรุงผิวด้วยเนี่ยก็คือตัวนี้ได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะช่วยทำให้ปัญหาผิวหมองคล้ำเนี่ยลดลงนะคะด้วยส่วนผสมของตัวนี้ต่อมาเนี่ยมีผงทองคำบริสุทธิ์นะคะผงทองคำบริสุทธิ์เนี่ยที่เราเห็นว่าในตัวเนื้อครีมของ Bonnie Snail Gold Cream เนี่ยไม่เห็นเป็นประกายทองแบบว่าเวอร์เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาใช้ผงทองคำที่มีอนุภาคเล็กมากๆนะคะช่วยในการปรับสภาพผิวนะคะคราวนี้เนี่ยผงทองคำบริสุทธิ์เนี่ยมันช่วยในการบำรุงผิวนะคะโดยที่ได้รับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะว่าผงทองคำบริสุทธิ์เนี่ยสามารถช่วยแก้ปัญหาผิวพรรณได้จริงๆนะคะแล้วก็เมือกของหอยทากนะคะยี่ห้อนี้เคลมเลยว่าเมือกหอยทากนำเข้าจากเกาหลีจริงๆนะคะแล้วก็มีใบ cer ด้วยนะคะการันตีว่า เป็นของแท้แน่นอนนะคะแบบว่าเมือกหอยทากไม่ได้แบบว่าสกัดกันเองในเมืองไทยนะคะต่อมาเนี่ยมีไลโปเปปไทด์ตัวไลโปเปปไทด์นะคะที่อยู่ใน Snail Gold Cream เนี่ยจะช่วยเร่งรักษาแผลนะคะหรือว่าช่วยรักษาริ้วรอยที่ผิวหนังแล้วก็จะช่วยปัญหานะคะช่วยแก้ปัญหาในส่วนที่เกิดริ้วรอยนะคะโดยที่ตัวไลโปเปปไทด์เนี่ย มันไม่ใช่คอลลาเจนแต่ว่ามันจะกระตุ้นนะคะให้เกิดการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวหนังนะคะในส่วนของชั้นผิวนะคะที่เป็นไฟโบบาสนะคะแล้วก็ในส่วนที่เป็นริ้วรอยเนี่ยมันจะเกิดการฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยผลิตคอลลาเจนได้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในวัยนะคะ30 ปีขึ้นไปคอลลาเจนเริ่มผลิตน้อยลงเนี่ยนะคะก็ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะคะช่วยเร่งนะคะให้ร่างกายของคุณเนี่ยสร้างคอลลาเจนได้มากขึ้นนะคะแล้วก็มี glycolic acid นะคะ glycolic acid ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนนะคะแล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพอย่างอ่อนโยนด้วยนะคะต่อมานะคะใน Snail Gold Cream เนี่ยคนที่มีผิวแห้งนะคะหรือว่าผิวที่มีริ้วรอยเนี่ยนะคะ Snail Gold Cream เนี่ยมีสารที่ให้ความชุ่มชื่นหรือว่าเก็บกักความชุ่มชื่นหลายตัวมากๆนะคะอย่างเช่นตัวกลีเซอรีนโซเดียมแลคเตตนะคะหรือว่า citrate 25 นะคะหรือว่าจะมีglyceryl stearate นะคะแล้วก็มียูเรียนะคะก็ตัวยูเรียนี่ก็คือเป็นสารให้ความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยจะช่วยปรับผิวให้สมดุลคงความชุ่มชื้นเก็บกักน้ำหล่อเลี้ยงนะคะทำให้ผิวไม่แห้งกร้านแล้วก็ลดรอยแตกลายด้วยนะถ้าสมมุติว่าใครที่มีผิวแห้งกร้านมีรอยแตกลายนะคะก็ Snail Gold Cream เนี่ยก็จะช่วยบรรเทาอาการให้คุณได้นะคะต่อมาเนี่ยมีวิตามิน E ด้วยวิตามิน E เนี่ยเป็นตัว antioxidant นะคะช่วยต่อต้านพวกอนุมูลอิสระนะคะใครที่ กังวลในเรื่องของริ้วรอยนะกังวลในเรื่องของอนุมูลอิสระกังวลในเรื่องของความเฒ่าชราแก่ชราที่จะกำลังมาเนี่ยในตัวนี้มีวิตามิน E อยู่แล้วนะคะไม่ต้องใช้แยกค่ะขวดเดียวพอนะต่อมาก็มีกรดทาทาริกนะคะเป็นกรดจากธรรมชาตินะคะพบในผลไม้นะกรดชนิดนี้เนี่ยก็คือจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะแต่ก็ไม่ได้ผลัดผิวมากขนาดที่จะทำให้เป็นอันตรายหรือว่าลอกผิวให้ผิวหน้าบางนะคะต่อมาเนี่ยนอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดนะคะจากแพลงก์ตอนทะเลน้ำลึกนะคะในเรื่องของแพลงก์ตอนหรือว่าสารสกัดนะคะโปรตีนจากพวกสัตว์ทะเลน้ำลึกอะไรพวกนี้เนี่ย จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มพลังงานให้แก่เซลล์ผิวนะคะผ่านกระบวนการเมตาบอลิซึมของเซลล์ผิวเนี่ยจะทำให้เซลล์ผิวแข็งแรงขึ้นแล้วก็ให้ความยืดหยุ่นแก่เซลล์เนี่ยมันมีมากขึ้นนะคะต่อมานะคะในตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยนะคะที่บอกว่าใช้ได้เนี่ยแล้วก็แพ้จะทำให้คุณเนี่ยแบบ มีอาการแพ้น้อยลงนะคะเป็นเพราะว่าใน Snail Gold Cream เนี่ยมี allantoin นะคะ allantoin เนี่ยช่วยลดอาการระคายเคืองต่อต้านการแพ้ต่างๆในผิวนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของ การเสริมสร้างเนื้อเยื่อด้วยนะคะก็คือเสริมฤทธิ์กันนะคะทำให้ผิวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าไอตัว allantoin เนี่ยมันมีความอ่อนโยนมากนะคะในผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กอ่อนเนี่ยก็ใส่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากช่วยลดอาการแพ้แล้วเนี่ยจะไม่ทำให้คุณแพ้เพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสารสกัดจากใบบัวบกอีกด้วย สารสกัดจากใบบัวบกเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง สารสกัดจากใบบัวบกนะคะ มันจะช่วยยับยั้งอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็ช่วยลดรอยหมองคล้ำรอยด่างของผิวนะ แล้วก็พวกรอยแดงหรือว่ารอยแผลเป็นนะคะ ที่เราเคยมีอยู่แต่เดิมเนี่ยมันจะลดลงแล้วก็ลดอาการบวมช้ำนะคะ โดยเฉพาะรอยหมองคล้ำเนี่ยสารสกัดจากใบบัวบกมันแก้ช้ำในไง สรุปง่ายๆก็ช่วยได้ตามนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นสรุปสั้นๆนะคะ รีวิว Snail Gold นะคะ หลังจากใช้ไปหลายวันแล้วนะคะสำหรับหนังหน้าของหลีเองนะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะรูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นนะคะ สังเกตได้จากบริเวณ ผิวนะคะ บริเวณแก้มช่วงนี้นะคะ รูขุมขนสองข้างเนี่ยมันก็จะเริ่มขยายแล้วแหละนะแต่หลีเนี่ยสละครึ่งหน้านะคะ เพื่อ test Snail Gold นะ ก็ข้างที่ใช้นะคะ ใช้ติดต่อต่อเนื่องกันมาเนี่ยรูขุมขนจะรู้สึกว่ามันฟิตกว่ากระชับกว่านะคะ ก็สำหรับหลีแล้วโอเคค่ะไม่แพ้นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆหรือว่าท่านอื่นนะคะ ท่านใดที่ได้ทดลองใช้แล้ว หรือว่าท่านใดที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็ลองดูนะคะ แล้วก็มาแชร์กันค่ะ